เอเชียพาวะเบาแจกใหญ่หวยไรยวันหวยไทยลุนล้านได้ทุกเวด ปรับรูปแบบโฉมใหม่แทงง่ายใช้งานคล่องแทงได้รับจ่ายสูงสุดบาทละ900พิเศษขั้นสุดแทงหวย3ตัวต่อ1บินรวม100บาทแทงหวย2ตัวและเลกวิ่ง1บินรวม200บาทบรับฟรีตัวลุ้นแจ็คพอตมูลค่ากว่า5ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรวย2ต่อกับรางวัลมินิแจ็คพอตอีกมากมายและหมายเลพา p o w e r ์บอลสำหรับคืนนี้ หวยกับเอเชียพาวเวอร์บาแทงง่ายใจแต็มไม่มีอันมูลค่ารางวัลแจ็คพอตในคืนนี้คือ <S <S เริ่มจับรางวัลกันเลย <S 2> <S 2> และลูกแรกคือ ลูกที่สองนลูกที่สาม ลูกที่4 ลูกที่ห้าหนึ่งลูกที่หก และหมายเลข powerball สำหรับคืนนี้คือขอให้ทุกคนโชคดีนะคะหมายเลข powerball ได้แก่ อยากรู้ว่าคุณชนะรางวัลหรือเปล่าสามารถดูผลรางวัลได้ที่แอปเอเชียพาวเวอร์บอลและทางเว็บไซต์ของเรา